เอาเราสวัสดีทุกท่านวันนี้เราอยู่กันในเกม Dead rails ซึ่งมันก็คือแมปที่กำลังฮอตฮิตเป็นกระแสอยู่ในช่วงนี้จริงๆมันเป็นมานานแล้วล่ะแต่ผมนั้นเพิ่งได้โอกาสมาเล่นเอาละถ้างั้นเราไปเล่นกันเลยแต่จะว่าไปก่อนที่จะไปเล่นคือทรงผมแล้วก็แว่นผมหายไปเลยโดยเฉพาะส่วนแว่น มันเอาไปหมดเลยผ้าคลุมด้วยเออช่างมันเถอะเอาล่ะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในแมปเป็นที่เรียบร้อยไหนดูซิพี่แกบอกว่าอะไรให้ไปที่อะไรวะมา to the table to sell it โอเคไปตรงลูกศรสีเหลืองตรงนั้น คือจริงๆผมรู้วิธีเล่นอยู่แล้วแหละเพราะว่าดูคนอื่นเล่นมาทั้งนั้นเรารีบข้ามๆไปได้ดีกว่า ทำการขายทองไป ในมือถือมันอาจจะเล่นยากนิดหน่อยคือไม่ไม่เล่นยากนิดหน่อยคือมันเล่นยากเลยล่ะปุ่มมันบังคับยาก เอาล่ะตรงนั้นก็ทำการซื้อถ่านพอเราได้ถ่านมาแล้วจากนั้นก็เก็บพวกหนังสือพิมพ์พวกนี้ไปแล้วต้องการใช้เป็นเชื้อเพลิงโดยการเก็บไว้ในซาก โอเคเก็บมา เอาล่ะเก็บมาแล้วก็ขึ้นไปตรงที่รถไฟของเราทำการเติมของพวกนี้ให้รถไฟ เติมไปเติมไปทำไมมันไม่ลงเข้าไปวะโอเคเดี๋ยวเก็บออกมาใหม่แล้วก็หามุมดีๆโอเคมาประมาณนี้แหละ เชื้อเพลิงเราก็ได้อยู่ประมาณนี้จากนั้นก็เหลือตังค์อยู่ประมาณห้าสิบผมควรทำอะไรดีจากช่องคนอื่นๆที่ผมนั้นได้เห็นเขาเล่นมาเขานั้นใช้ปืนครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจำเป็นต้องมีปืน แล้วร้านขายปืนตรงไหนโอเค blacksmith อยู่ตรงนั้นทำการซื้อปืนนี้มาในราคาสามสิบห้าแล้วก็กระสุนอีกสิบห้า มีอยู่ยี่สิบสี่นัดรีวอลเวอร์ ทำการเก็บมาโอเค เราได้รีวอลเวอร์มาแล้วลูกศรมันเล็งยากส่วนพลั่วนี้ผมว่าเราไม่ได้ใช้หรอกเราใช้ปืนแทนทำการ ทิ้งพลั่วไปแล้วเก็บปืนมา ผมอยากรู้ว่าพลั่วนี้ทำการใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ไหมแต่ดูแล้ว ไม่น่าได้ว่าทิ้งไปเลยก็แล้วกันมาครับผมพร้อมที่จะออกเดินทางแล้วทั้งนั้นก็ let's go ไปแล้วครับพลังงานขั้นสูงสุด เมตรทั้งหมดที่เราทำได้ความเร็วอยู่ที่ หกสิบห้า หกสิบห้าประมาณนี้แหละ ทำการเร่งไปด้านซ้ายด้านขวาไหนขอดูหน่อยมีหมู่บ้านไหม ขอหมู่บ้านสักจำจำจำสักหลังหนึ่ง ตอนนี้ยังไม่มีเลยครับ ทำไมมันโล่งจังเลยวะตรงนั้นมีก้อนหิน โอเคแค่ก้อนหินแล้วก็กระบองเพชรโง่ๆ ส่วนตรงนั้นก็จะมี โคตรโล่งเลยตรงนี้ก็กระบองเพชรแล้วตรงนั้นก็ก้อนหิน ทำไมมีแต่ก้อนหินกับกระบองเพชรวะผมอยากได้บ้านสักหลังหนึ่ง หลังเดียวก็ยังดีอ่ะพูดจริง โอเคก้อนหินอีกแล้ว แต่ว่าผมจะตาถั่วหรือว่าโอเคผมเจอแล้วมีซอมบี้วิ่งมาทักทายด้วยดังนั้นก็มา เข้ามาเลย กดยิงโอเคโอ้ยิงยิงยิงอ่ะ มันยิงยากอยู่ อ่ะผมโอ้นมโจรรีบรีกระสุนที่ว่าจะตายแล้วยิงยิงครับขอโทษทีนะมาพอดีว่า มันเล็งยากไปหน่อยคือมันไม่นานเลยแหละมันเล็งโคตรยากเลย งั้นขอใช้ของพวกนี้ในการ เติมเชื้อไฟหลังจากนั้นก็ มาครับตอนนี้กระสุนผมเหลือสิบแปดนัด ทำการยิงพวกนี้ไปมันเข้าอยู่หรือเปล่าวะ เออมันไม่เข้าเลยโอเคผมเสียไปฟรีห้านัดทำไงดี ซอมบี้ตรงนี้ก็มีทำการยิงไปครับยิงยิงโอเคพี่แกหายไปเรียบร้อย เหลือตรงนี้มา เหมือนว่าจะเข้าอยู่นี่ไหน เออเดี๋ยวมันติดแล้ววะ เออเดี๋ยวชาร์จกระสุนเฮ้ยอะไรวะโอ้โอ้นี่ไงยิงเข้าแล้วตรงนี้ หนึ่งโอ้โหยิงไม่โดนเออทิ้งปืนไปสักกันเออเดี๋ยว มัน ปุ่มมันกดยากนี่นะโอเค เหลือหน้าสุดท้าย เอา เอากระสุนหมดเออทำยังไงดี ส่วนแล้วผมไม่น่าทิ้งไม้นั่นไปเลย เออทำการเก็บซอมบี้ตัวนี้มา ผมคิดว่าผมน่าจะเข้าไปตรงด้านโอ้มันโจมตีโดน ผมว่าผมน่าจะหลอกล่อซอมบี้ออกมาแล้วก็เข้าไปเก็บของอย่างรวดเร็วแล้วก็วิ่งออกมา ไปครับทำการรีบๆวิ่งไป เข้าไปในบ้านแล้วก็เก็บของอย่างรวดเร็วเก็บของอย่างรวดเร็วเริ่มไม่รวดเร็วแล้วเริ่มไม่รวดเร็วแล้ว โอ้แมนเฮ้แต่มองในข้อดีตอนนี้ชุดทุกอย่างผมกลับคืนมาแล้วแล้วโอเคกลับมาอีกครั้งตอนนี้ชุดของผมนั้นก็มีครบแล้วแถมมีกาสองตัวก็ยังอยู่ทั้งนั้นเราไปหาห้องเล่นกันเลยดีกว่าและตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยผมมากับใครก็ไม่รู้นะผมจอยเขาเข้ามา แล้วเขาอยู่ตรงนั้นกำลังจะขายทองซึ่ง เขาก็โดเงินไปหมดเขาเรียกเลยเพื่อนได้ดูสิเขาเอาเงินไปหมดเลย เอาละถ้างั้นตรงนี้ผมมีตังค์อยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอิม ตรงนี้มีลวดหนาม โอเคพี่แกซื้อถ่านมาซื้อถ่านแล้วก็ไม่เก็บไปด้วย ตรงนี้ก็จะมีหนังสือพิมพ์ผมจะทำการเก็บหนังสือพิมพ์ไว้เป็นเชื้อเพลิง เราสามารถใช้หนังสือพิมพ์พวกนี้เป็นเชื้อเพลิงได้แต่ไม่สามารถขายได้ เอาเราทำการวิ่งไปครับ กระโดดขึ้นไปทำไมมันไม่ขึ้นวะมันดีลงมาโอเคเดี๋ยวเออโอเคประมาณนี้เลยผมได้แล้วแล้วก็ทำการเผามัน ต้องยื่นหนักไปใกล้ๆหนึ่งสองสามโอเคเรียบร้อย ทีนี้ก็ทำการรอเพื่อนของเรา และส่วนพวกนี้ผมจะเก็บเอาไว้ จำเมื่อตอนเริ่มต้นได้ไหมคือ damage ไม่พอกระสุนปืนนัดเดียวมันก็ไม่ให้ คือเออช่างมันเถอะเป็นว่าเราต้องเก็บพวกเอาไว้ ส่วนพี่แกคนนั้นแม่งยืนเอ้ยตรงนั้นเพื่อนพี่แกเพิ่งยืนเออไปก่อนเขาดีไหม ทำไงดี เขาไปซื้อ bandage มาใช่ผมน่าจะเอาเงินยี่สิบส่วนนี้ไปซื้อ bandage มาก็ดี และตอนนี้ผมก็ได้ bandage มาเป็นที่เรียบร้อยพี่แกบอกว่า buy bank for reverse โอ้นี่ไงโอเคฉันซื้อมาแล้วเพื่อน เอามาแล้วเร็วเข้ามาเร็วคินเออไม่สิรีบรีบขึ้นมารถไฟเถอะเราจะออกเดินทางกันแล้วไม่โคตรลีลาเลยไอ้นี่ขึ้นมาดิวะโอ้ you did it oh you did you ready ใช่แล้วเพื่อนพร้อมตั้งนานแล้ว โอเคเขาขึ้นมาแล้ว รีบๆเข้าไปเลย เหมือนว่าเขาจะให้ผมแตะไปด้านบนนั้นถ้างั้นก็ กดไอ้นี่แล้วก็ติดไว้ตรงนี้ไม่ไม่น่าได้เดี๋ยวค่อยเอาออกมากัน เออโอ้พี่แกมันเข้าไปแล้วอย่าอย่าตกนะเก็บเก็บมาก่อนเออ ส่วนแล้วเพื่อนมันจะตกแล้วหยุดก่อนโอเคงั้นล็อกไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน ไปเลยเพื่อน รถไฟนี้เหมือนจะทำให้เรานั้นตกลงไป ตรงนั้นไม่มีอะไร คือตัวเรามันสั่นๆเหมือนมันจะตกได้ตลอดเวลาถ้าผมกดกระโดดนี่ผมโดดลงเลยนะเนี่ย ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่นายมีพลั่วตรงนั้นมีก้อนหิน ตรงนี้ก็มีกระบองเพชร มีอะไรจำๆนี่ไหม ก้อนหินอีกแล้ว ทำไมมีแต่ก้อนหินวะฟ็อกซี่นายลงเก็บหินก้อนนั้นได้ไหมขุดมันขึ้นมาด้านหน้ามีโจรครับพี่แกทำไงทำการเหยียบโจรเอาผมโดดลงมา ส่วนโจรตรงนั้นก็วิ่งไล่พวกพี่แกไปทั้งนั้นเรามาเก็บไอ้หมอนี่เป็นเงินส่วนตัวของเราครับ นี่แหละตรงนี้ทำการรูดมา เราไม่เอาครับเราจะโจร มาครับได้มาสามคนแล้วสี่คนเรียบร้อย เงินนอๆครับส่วนม้าพวกนี้ผมว่าเอาไปเป็นเชื้อเพลิงก็คงดี มา เอาไปใส่มันเป็นเชื้อเพลิงเหมือนพี่แกจะได้ไม้มาอีกหนึ่งตัวด้วย เพื่อนเราได้เชื้อเพลิงมาแล้ว การเดินไป การยัดใส่เตาเผาผมไม่รู้ว่ามันยัดเข้าไปได้ไงแต่เอาเป็นว่ามันยัดได้ก็แล้วกัน ตรงนั้นมีให้พี่แกเก็บไปไหม ถ้างั้น โอเคพี่แกมันเก็บไปแล้ว มาเพื่อนขึ้นไปรถไฟมันจะมืดค่ำแล้ว หรือเข้าพระอาทิตย์จะตกดินแล้วเราต้องอยู่บนรถไฟตรงนี้ฉันมีโจรอยู่เอาเราไปขึ้นไปเพื่อน ไหนดูซิเขาจะทำไงเขาจะขับรถหมอนั่นยังไม่ขึ้นเลยเหมือนว่าเขาจะเอาม้าไปด้วยนะครับจริงๆแล้วมันเป็นเชื้อเพลิงก็ได้นะแต่เขาติดไว้แล้ว เขาติดไว้ตรงรถไฟผมไม่รู้ว่าเขาติดได้ไงเป็นว่ามันติดได้ก็เลยอ่าถ้างั้นโอเคเขาขึ้นมาแล้วเขาขับมาแล้ว เขาดูเป็นห่วงม้าตัวนั้นมากจริงๆผมจะใช้มันเป็นเชื้อเพลิงถ้างั้นผมขอแคปหน้าจอไว้หน่อยสิ จะทำให้เป็นปกคลิปพีแกนนี่แหละโอเคได้ประมาณนี้ ตอนนี้เราก็มาถึงตอนมืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมบอกเลยว่ามันโคตรมืดเพราะฉะนั้นแล้วผมจะข้ามช่วงมืดช่วงนี้ไปนะครับมันมืดมากคือผมเล่นเองผมยังไม่เห็นเลยอะ เอาล่ะหลังจากผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาจากช่วงมืดทำไมพี่แกไม่อยู่รถไฟวะ อย่าบอกนะว่าเชื้อเพลิงไม่พอโอเคถ้างั้นเราไปครับ เราทำการขายโจรพวกนี้ไป และก็ทำการอมเงินทั้งหมดไว้คนเดียว ตัวหนึ่งได้สามสิบห้า สามสิบห้าเจ็ดสิบผมได้มาประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ เออเดี๋ยว พี่แกต้องการ Snake Oil ครับโอเคงั้นผมจะซื้อกับพี่แก Snake Oil I will buy to you เพื่อนฉันจะซื้อ Snake Oil ให้นายเดี๋ยวฉันไปหาร้านกัน โอเคนั่นด็อกเตอร์เราอยู่ตรงนั้น Snake Oil แม่งราคาโคตรแพงราคาสามสิบห้าเหรียญมันเท่ากับเจ้าหนึ่งตัวเลยอะ เอาล่ะถ้างั้นโอ้ผมรู้แล้วว่าทำไมพี่แกต้องการ Snake Oil พี่แกใกล้ตายแล้วถ้างั้นเอาไปเลยเพื่อนเราให้นาย ถ้างั้นเรามาที่ gunsmith กันดีกว่าผมเลี้ยงกันอยู่หนึ่งร้อยสิบห้า ปืนกลไม่เอาผมเอารีวอลเวอร์ก็แล้วกัน ไม่ใช่ผมเอาไรเฟิล เรียบร้อยผมได้มาแล้ว นี่แหละครับ ได้ไรเฟิลต่อไปก็ซื้อกระสุนมาได้สองนัดไม่สี่สองกล่อง สี่สิบแปดนัดหวังว่ามันจะพอ เพราะผมนั้นได้ทำการ จะทำการทิ้งไปดีหรือเปล่าวะ ผมยังคิดอยู่ โอเคเพื่อน ผมยังคิดอยู่ว่าผมนั้นจะทำการทิ้งพลั่วไปหรือเปล่าผมกลัวว่ากระสุนมันจะหมดอีกครั้งหนึ่ง เหมือนว่าพี่คนนี้พี่แกทำอะไรอ่ะ ทำไมพี่แกไม่ไป โอเคผมรู้แล้วว่าทำไมพี่แกแม่งไม่ไปน้ำมันไม่มี คือมันมาหยุดตรงหน้าฐานพอดี เก้าพันเจ็ดร้อยหนึ่ง เมตร ถ้าอย่างนั้นกว่าจะถึง แปดหมื่น เมตรมันโคตรนานผมเล่นมากี่นาทีแล้ววะ เอาเป็นว่า ผมต้องไปซื้อฐานแต่เงินไม่มีเพื่อนโทษที ผมว่าเราต้องแคมป์ spawn อยู่ตรงนี้ละ รอจนกว่าเงินจะมาตอนนี้เราก็มาถึงช่วงเวลามืดค่ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่แกขับรถไฟมาแล้วเอาม้าเอาไปก่อนเดี๋ยวม้าหาย โอเคเราจะแคมป์ spawn อยู่ในนี้ทำการเล่าเงินของเรา แถมคืนนี้เป็นพระจันทร์สีเลือดด้วยได้แวมไพร์มาเอาแวมไพร์ไปขายได้ ใช่แล้ววะอืม แต่วันแรกๆมันไม่น่ามี คือมันมีหลักแต่ตัวมันมีไม่น่าโหด ไม่สิมันออกมาไม่น่าเยอะ มาครับผมได้แวมไพร์มาแล้วหนึ่งตัวนี่แหละเป็นเงินเอา เออมันแย่งไปต่อหน้าต่อตาคือผมไม่เห็นพี่แกไม่วิ่งมาจากไหนไม่รู้มันหยิบไปเลยโอเคได้เผื่อเราตัวอื่นก็ได้ ถ้างั้น ทำการม้ามันขี่ยากมากเลย ถ้างั้นเอาม้าไปฮะเดี๋ยวนะ โอเคผมสามารถยกม้าแบบนี้ได้ซึ่งไม่รู้ว่ามันโคตรแหกหลักฟิสิกส์ เอาเราทำการติดม้าไว้ตรง นี้ก็แล้วกัน แล้วก็เวทโอเคเออไม่ได้ได้หรือเปล่าวะ เอิมเดี๋ยวไม่ใช่ แบบหนึ่งนะ ถ้างั้นกดแล้วก็ติด โอเคผมสามารถติดม้าเข้ากับรถได้ซึ่งไม่รู้ว่ามันทำได้ไง แต่ตรงนั้นพี่แกก็ทำการไล่แกะแวมไพร์อยู่ตรงนี้มีคนลากแวมไพร์มาโอเคพี่แกเอ้ยผมได้มาแล้วครับแวมไพร์หนึ่งตัวเน้นๆมาทำการเก็บมาแบบนี้เดี๋ยวพี่แกมันยัดใส่ถุงเดี๋ยวผมเอาไม่ทัน มาครับเราจะไปทำการขายแวมไพร์ตัวนี้กัน มันว่าพี่กรุ๊ปคนนั้นพี่แกใกล้ตายแล้ว มาเพื่อนเราจะทำการขายแวมไพร์ด้านในนี้ ฮะ เดี๋ยวนะทำไมมันขายไม่ได้วะ เอ่ม หรือว่าผมต้องเอาไปขายอยู่ตรงนั้นโอเคมาแต่งั้นเราเดินไปก็ได้วะ มาครับทำการเดินไป ตรงนี้ไม่ใช่ ร้านขายตรงอุปกรณ์อยู่ไหนวะ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ ฝั่งนั้นมีโอ้มันอยู่ตรงนั้นโทษทีโทษทีผมไม่เห็น เอาละมาครับทำการเอาแวมไพร์ตัวนี้หนึ่งตัวไปขาย มาดูกันครับว่าเราจะได้เท่าไหร่ได้สิบห้าแม่งโคตรคุ้มเลย โอ้โหแวมไพร์แม่งเออ คุ้ม น่าจะคุ้มอยู่แล้วมั้ง ไม่ผมอยากได้เออพี่หมาก้าวล่ำบึก เอาละครับตัดมาอีกครั้งแล้วพี่แกเหมือนว่าเขาจะได้เงินมาจากการขายแวมไพร์ทำการซื้อ Gatling gun มาแล้วเขาก็ไปติดไว้ด้านบนนั้นซึ่งผมไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องติดไว้บนนั้น อืม ใช่ มีกระสุนมาด้วยเขาซื้อกระสุนมาด้วย คือผมอยู่ผมพูดจริงนะ ผมนั่งอยู่ใน save point แรกนี้ตั้งนาน big gun โอเคเพื่อนปืนใหญ่ เอาละในที่สุดที่ผมรออยู่ในหมู่บ้านนี้ไม่สิใน checkpoint นี้มันโคตรนาน มันจะมืดอีกแล้ว เออเพื่อนจริงๆแล้วเรารอก่อนอีกวันก็ได้นะ เฮ้ยเพื่อนโอโอเค พี่แกแม่งไม่รอหาอะไรทั้งนั้นพี่แกแม่งเข้าไปเลย เพื่อนเราสวยแล้วมันมืดแล้วนายถอยช่วยถอยรถไฟกลับไปได้ไหมแต่ดูแล้วน่าจะไม่น่าถอยวะ เดี๋ยวผมจะลองเอาแสงขึ้นนะ ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า ผมลองปรับความสว่างของเกมขึ้นหวังว่าทุกท่านนั้นจะรับชมได้ก็เห็นนะ เหมือนว่าวันนี้จะมีฟ้าผ่าด้วย คือผมไม่รู้ว่าเชื้อเพลิงเรามีเท่าไหร่พี่แกตรงนั้นก็นั่งอยู่ด้านบนเอาละ แล้วเหมือนว่าเราโอ้ฟ้าผ่าตรงด้านข้างเลย หวังว่ามันจะไม่ผ่ากลางหัวผมนะ เอาพี่แกหยุดแล้วทำไมวะ เพื่อนหยุดทำไมวะ อย่าบอกนะว่าใช่น้ำมันหมด อ้าวเสือละ น้ำมันหมดด้วย ออมทำยังไงดีมันอยู่ตรงนี้ we need gas ใช่แล้วเพื่อนถ้างั้นก็ทำการรอซอมบี้แถวนี้ละ ในที่สุดมันก็เช้าสักที เอาล่ะเมื่อคืนนี้ผมโดนตัวอะไรโจมตีวะ เหมือนว่าจะโดน โอ้โห พี่เกมลุมสกำหมา โอเค เราได้เชื้อเพลิงมาแล้ว จริงๆ เราใช้ม้าพวกนี้ก็ได้นะเพื่อน ม้าเราไม่ได้ใช้หรอก เอามันไปเป็นเชื้อเพลิงสำรองก็ได้นะ ได้มันนิดเดียว โอ้โห นี่เดียวก็เข้าไปได้ แต่ม้าพวกนี้น่าจะได้เยอะ แต่เหมือนว่าพี่แกนั้นจะจะห่วงม้า หวังว่าจะเจอเมืองสักเมืองโอเค ผมได้มาแล้วครับเชื้อเพลิง เฮ้ยเพื่อนหยุดรถก่อนดิวะ เออทำไมผมยิงโอ้ผมกดผิด ผมไปกด reload มา ยิงโจรยิงม้าไว้ด้วยนี่แหละเชื้อเพลิงชั้นดี เพื่อนโจรนี่แหละเงินเก็บไว้ ม้าตัวนี้แหละคือเชื้อเพลิงของเรา มาครับทำการนำมันขึ้นไป มันขึ้นไม่ยากเลยวะโดดขึ้นไปโอเคได้แล้ว ยัดเข้าเตาไฟเรียบร้อย จนตรงนั้นโอเคพี่แกเอาขึ้นมาแล้ว เอาล่ะถ้างั้นก็เดินทางไปต่อเลยเกือบไปเกือบผมลงจากรถไฟโอเคเพื่อนไปเลย ตอนนี้เราอยู่นิ่งแล้ว พี่แกแม่งโดดขึ้นไปตรงปืนด้านบนนั้น เอาล่ะ let's go boy ตรงนั้นซ้ายมี หญ้าหรือเปล่าโอเคไม่รู้ไม่รู้มันคือหญ้าก็แล้วกันตรงนั้นก็คือหิน ผมทำไมผมไม่เห็นเมืองเลยวะ เมืองไม่มีเลย เออ เราต้องการเมืองเพื่อนเราต้องแวะเมือง ทำการ reload กระสุนก่อนตอนนี้กระสุนผมเหลืออยู่ที่สี่สิบเก้านัด เอาพี่แกไม่หยุดอีกแล้วอย่าบอกนะว่าโอ้โหพี่แกแม่งลงทุนมากขายโจรเลย สามสิบห้าเหรียญเลยนะเพื่อนทำไมนายถึงขายโจรแทนที่จะขายม้าพวกนี้ โอเคเราพบกับเมืองแล้วครับตอนนี้แหละเราต้องลงไปแล้ว ถ้าไปลงรอบนี้คือเราไม่มีอะไร นี่แหละครับเชื้อเพลิงชั้นดีโอเคหายไปซะ ฮึบ no scope เออไม่ใช่ ทำการค่อยๆเล็งไปในมือถือมันเล็งยากจังวะ ค่อยๆโอ้กระสุนไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวผมน่าจะเก็บได้ประมาณสักกระสุนอยู่ที่สี่สิบสองน่าจะได้อยู่ สักยี่สิบกว่าตัวถ้าไม่ยิงพลาดนะ ถ้ามันยิงพลาดก็ตัวละนัด ก็ไม่ใช่ถ้าผมไม่ยิงพลาดก็น่าจะได้ยี่สิบตัวถ้ายิงไม่พลาดก็ได้สี่สิบกว่าตัว นัดหนึ่งโอเคไม่พลาดนัดนี้ ตรงนั้นทำการเคลียร์ตรงนี้ครับ เล็งดีๆในมือถือมันเล็งโคตรยากเลยโอเคหายไปครับหนึ่งตัว ตรงนี้อีกโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้สวยละ ยิงเอาทำไมยิงไม่ออกวะยิงยิงยิงเดี๋ยววะ กระสุนไม่มีเออผมผมตายแน่เลยรอบนี้โอ้ไม่โอ้เกือบไป โอ้อีกนิดเดียวก็ตายละ ผมผมเลือดเลือดหลอดเดียวผมว่าผมต้องการฮิวอะ ไหนขอไปดูของฮิวที่อยู่ด้านบนรถไฟก่อน ทำการ reload กระสุนไปครับ เกือบตาย ต้องการน้ำมันงูสุดๆแต่เราไม่มีครับเรามีเพียงแค่ bandage ทำการ ลงมาแล้วทำการคลิกไป กดคลิก แล้วก็ใช้ ทำไมผมใช้ไม่ได้วะ กดกดเอ่อทำไมผมใช้ไม่ได้วะ ผมพยายามเอาเป็นว่าช่วยพี่แกก่อนแล้วกันพี่แกเอาพี่แกตายแล้วโอ้ไม่ไม่สวยแล้วโอ้โอ้ผมจะตายแล้ว ผมเหลือเลือดเพียงแค่ติงเดียวเพื่อนเดี๋ยวอยู่นิ่งๆเดี๋ยววะโอเคพี่แกใช้พวกจัดการมันดีมากเพื่อน ผมต้องชุบพี่คนนี้กัน เราสามารถชุบเพื่อนได้โดยการใช้ bandage นะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากเสีย Robux เราสามารถใช้วิธีนี้ได้ แต่เมื่อเพื่อนตายเพื่อนก็จะตัวแตก ตรงนั้นพี่แกเอาไปเป็นเชื้อเพลิง พี่แกไม่เอาน้ำมันงูไปแล้วผมอุตส่าห์ว่าจะเก็บไว้ใช้เอาเป็นว่าช่างมันก็แล้วกัน อุตส่าห์ว่าจะโดนน้ำมันงูพี่แกมาใช้หน่อยผมใกล้ตายแล้วทำไมผมใช้ bandage ไม่ได้วะดังนั้นก็มาเคลียร์ซอมบี้ก็แล้วกัน ไว้เมื่อผมตายแล้วก็ให้เพื่อนชุบไปก็ได้เรื่องมันก็รีด อยู่ ดังนั้นตัวละนัดก็เรียบร้อย ตรงในบ้านนี้มีของอะไรไหมขอของจำๆมีกระถางเก็บกระถางมาก่อนก็ได้ และก็ไม่น่ามีแล้วบ้านหลังนี้ละผมยังไม่ได้เข้าไปสำรวจบ้านแต่ละหลังเลย หลังนี้มีกาน้ำแล้วก็ อะไรวะกาน้ำเหมือนกัน โอเคมีไหด้วยตรงนี้ก็ บ้านหลังนี้ละสีม่วง มีหนังสือพิมพ์มีรูปปั้นแล้วก็ เอารูปปั้นมาก็ได้ แล้วก็ล้อรถ ซึ่งผมไม่รู้ว่าในอนาคตเขาจะทำการมีรถประกอบให้เราไหมโอ้เหมือนว่าตอนนี้ผมสามารถใช้ bandage ได้ละ โอเคทำการจัดไป ได้มันเลื่อนมาครึ่งหนึ่ง กดใช้ตั้งนานให้มาแค่ครึ่งเดียวน้ำมันงูดีกว่าครับ แต่ตอนนี้เราไม่มี พี่แกเอากล้องมาด้วย ตรงนี้แหละเพื่อนคือเชื้อเพลิงของเราผมจะทำการวางของไว้ด้านบนนี้แล้วก็ลงไปเก็บใหม่ เอาเรามาเพื่อนตอนนี้กระสุนผมเหลืออยู่ที่สิบเก้านัด ถ้าผมยิงไม่ผ่านนัดได้ซอมบี้ประมาณสิบเก้าตัวพี่แกได้รหัสแบงค์ทองมาด้วย ช่างมันเถอะ ตรงนั้นมีด็อกเตอร์ครับแต่จะไปหายาจากด้านในนั้น ก็เลยต้องเคลียร์ซอมบี้รอบๆกันยิงไปครับนัดหนึ่งนัดที่สองโอเค เพื่อนอยู่นิ่งๆดีวะโอ้ผมเหมือนว่าผมจะยิงโดนเพื่อนเพราะยังชั่วที่เกมนี้มันไม่มี damage ต่อทีมตัวเอง พี่แกมันใกล้ตายแล้ว ตรงนี้โอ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 ้ผมยิงทำไมยิงไม่ได้วะอ๋อเรียบร้อย มามามาเอาทำโอ้กระสุนไม่มีโซล่าเพื่อนช่วยด้วย พี่แกเข้าไปแทงให้ได้มาเพื่อนหน้าที่นายแทงแทงไปครับแทงอยู่นิ่งๆดีวะ มันยิงโคตรยากเลย เขาใกล้ตายแล้วครับเขาก็ตีอยู่นี่โอเคงั้นไปก็จัดการไป ตอนนี้กระสุนผมเหลืออยู่เจ็ดนัดสุดท้ายได้ซอมบี้อยู่ประมาณเจ็ดตัวถ้าไม่พลาดนะ เอาละเอาตัวนี้ก็แล้วกันมันอยู่ใกล้ ทำไมมันมืดๆวะ อย่าบอกนะว่าโอ้ชิสโอเคผมรู้แล้วว่าทำไมมันมืดถ้างั้นเราเข้าไปซ่อนในแบงก์เงินก่อนดีกว่า มาเพื่อน ทำการไขรหัสไปเราจะเข้าไปซ่อนในนั้น ผมไม่มีของมาบังประตูด้วยเสือละเออโอเดี๋ยวทดสอบเป็นไรวะ เออแป๊บนึงนะ ทำไมผมทำไมหน้าจอมันเป็นแบบนี้วะมันเล่นไม่ได้โอเคผมได้ละ โทษที ตอนนี้กระสุนผมเหลืออยู่หกนัดหวังว่าจะไม่มีตัวอะไรโหดเข้ามาซอมบี้ตรงนี้มันตายยังวะ เออมันตายยังเพื่อนโอโอเคยังไม่ตายท่านก็ไปเสือ เร็วเพื่อนรีบไขรหัสเร็วก่อนที่จะมีซอมบี้แหกโอมเสือละไม่ไม่ใช่ซอมบี้แล้วนี่นี่ไงหมาพี่ก้ามโอ้โหโอ้โหพี่แกโดนลุมตีผมยิงกดรัวๆอยู่ครับ ผมยิงอยู่เพื่อนเพื่อนตัวแตกตายแล้ว เสือละ มันมาตัวเดียวโอเคโอเคไม่ไม่ตัวเดียวละ กระกระสุนผมไม่มีเพื่อนผมขอโทษเอาพี่แกวิ่งหนีผม โอเคเอาเอามันไปเลยเพื่อน ผมต้องเอาชาเวลออกมาละมา อยากอยากเจออยู่ครับ ผมอยากเจออยู่หมาตัวแย่นั้นผมสามารถเอาโอ้ไม่ได้อย่าอย่าอย่าพึ่ง พี่พี่ผมขอโทษจะทำผมเลยปล่อยผมไปโอเคไม่ทันละผมหวังว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งจะมาชุบเราเดี๋ยวนะ หนึ่งสองเอ้า